จากที่เคยหามาหลาย ๆ ที่อันเนี้ยตอบโจทย์ที่สุดก็ให้แชร์ประสบการณ์ใช่ไหมว่าจากที่เคยรับสมัครงานมาสมัครงานที่ไหนได้คนตรงใจที่สุดเนาะจากประสบการณ์ละกันก็คือเราอะเคยประกาศรับสมัครงานหลากหลายที่มากที่แรกก็คือเป็น Facebook Group ตามกลุ่มหางานต่าง ๆ หางานเอเจนซี่หางานดิจิตอลก็ค่อนข้างได้candidate ที่น่าสนใจนะ เหมือนแบบว่าส่งมาประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็จะได้ที่น่าสนใจประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าคนที่อยู่ในกลุ่มที่เราไปลงสมัครหางาน มันเป็นกลุ่มคนที่เขาสนใจด้านนี้อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเออมันค่อนข้างโอเค อันที่ สอง ที่เคยทำซึ่งอันเนี้ย mass มากก็คือทำคอนเทนต์ลง TikTok ของช่อง Office Walker เป็นการบอกว่าที่บริษัทเราอะมีสวัสดิการอะไรบ้าง แบบมีขนมฟรีน้ำฟรี อันนี้คนสมัครเยอะที่สุดรู้สึกแบบจะ สองร้อย คน แต่ว่า candidate ที่ส่งมาคิดว่าได้แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์น่ะที่เหลือคือไม่ qualify เลย มีคนสนใจเยอะแต่ว่าไม่ค่อยได้คนที่มันตอบโจทย์ กับอันสุดท้ายที่รู้สึกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ที่สุดก็คือผ่าน jobsdb เป็นเว็บไซต์รับสมัครงาน อันเนี้ยมันเหมือนเราอะสามารถกรอกได้ว่าความต้องการของเราอะเป็นประมาณไหน ก็มีคนส่งเข้ามาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนอะอันเนี้ย qualify ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งตรงโจทย์ประสบการณ์เอยหรือว่าเงินเดือนเอยแบบทุกอย่างรู้สึกว่าแบบค่อนข้างตรงโจทย์ที่สุด จริงๆ jobsdb เป็นช่องทางที่น่าสนใจมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าต้องเลือกจะให้สมัครงานที่เดียวแบบหลังจากเนี้ยคิดว่าเราคง go ที่ jobsdb เป็นหลัก เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันได้คนที่มันค่อนข้างคุณภาพใครที่กำลังรับสมัครหางานอยู่ คิดว่า jobsdb ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งทั้งแบบจากฝั่งนายจ้างเองหรือว่าแบบพนักงานเองด้วยเหมือนกัน